คุณเคยขึ้นเครื่องบินแล้วรู้สึกเหมือนมีใครนั่งข้างๆ ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ไหมครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้านักบินที่คุณเคยเห็นก่อนขึ้นเครื่อง เป็นคนเดียวกับคนที่ตายไปแล้ว ในเหตุเครื่องตกเมื่อหลายเดือนก่อน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ลึกลับมาเล่านะครับ สำหรับวันนี้เราเอาเรื่องราวหลอนๆที่เกี่ยวกับเที่ยวบินเที่ยวหนึ่งนะครับ ที่เกิดขึ้น และเรื่องนี้ไม่ใช่หนังผีแต่อย่างใด แต่มันเกิดขึ้นจริงครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวเต็มๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์นะครับให้กับคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องลึกลับมาเล่าของเราด้วยนะครับ วันนี้ลึกลับมาเล่าจะพาคุณไปสำรวจหนึ่งในเรื่องลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์การบินนั่นเองครับ กับเที่ยวบิน สี่ศูนย์หนึ่ง เครื่องบินที่ตกไปแล้วแต่วิญญาณบางอย่างยังไม่ยอมลงจากเครื่อง เหตุการณ์นี้นะครับ เริ่มต้นในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวา ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับ โดย Eastern Airlines Flight สี่ศูนย์หนึ่ง เครื่อง Lockheed แอล หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง TriStar นะครับ ได้มีกำหนดเดินทางจากรัฐนิวยอร์กไปยังไมอามี รัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ โดยเที่ยวบินนี้นะครับ มีลูกเรือที่สำคัญนั่นก็คือ กัปตันที่ชื่อว่า Bob Loft และนักบินคนที่สองที่ชื่อว่า อัลเบิร์ต สต็อกสตีล และอีกคนหนึ่งนั่นก็คือวิศวกรที่ชื่อว่า Don Repo นะครับ ในช่วงแรกๆนะครับของการขึ้นบินนั้นทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ จนกระทั่งเนี่ยเครื่องบินใกล้ที่จะมาถึงที่รัฐไมอามี่แล้ว ในช่วงที่เครื่องเนี่ยกำลังลดระดับลงเพื่อเตรียมลงจอดนั่นเองครับ มีลูกเรือคนหนึ่งนะครับได้สังเกตเห็นว่าหลอดไฟที่แสดงสถานะล้อหน้านะครับดันไม่ติดขึ้นมา นั่นหมายความว่าพวกเขาไม่แน่ใจว่าล้อหน้าเปิดออกมาหรือยังนั่นเอง กัปตันนะครับจึงสั่งยกเครื่องขึ้นใหม่ และวนเครื่องนะครับกลับไปยังเหนือบึงเอเวอร์เกรดเพื่อเช็คระบบให้แน่ใจก่อนที่จะลงจอดอีกครั้งนะครับ ปัญหาในครั้งนี้นั่นก็คือลูกเรือทั้งหมดนะครับ โฟกัสกันไปที่หลอดไฟเจ้าปัญหานะครับ พวกเขาเนี่ยพยายามดึงหลอดออกมาเพื่อเช็คสายไฟ เนื่องจากพวกเขาคิดว่านะครับบางทีมันอาจจะเป็นปัญหาที่สายไฟก็เป็นได้นั่นเอง พวกเขาเนี่ยใช้เวลากันสักพักในการถกเถียงว่าจริงๆแล้วสายไฟมันอาจจะหลวมหรือจริงๆแล้วหลอดไฟเนี่ยอาจจะเสีย แต่ในขณะนั้นนั่นเองครับ ไม่มีใครสังเกตเลยว่าเครื่องบินที่เขากำลังควบคุมอยู่นั้นนะครับกำลังลดระดับต่ำลงเรื่อยๆ โดยไม่ได้ตั้งใจ เครื่องบินลำนี้ลดระดับลงมาต่ำกว่า หกร้อย ฟุตเหนือพื้นดินโดยที่ไม่มีใครรู้ และในที่สุดครับ เรื่องราวโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นเมื่อเครื่องบิน Flight สี่ศูนย์หนึ่ง ก็พุ่งชนลงกลางบึงน้ำ เอเวอร์เกลด ด้วยความเร็วสูง การชนครั้งนี้นะครับทำให้เครื่องบินเนี่ยแตกออกเป็นชิ้นๆ ท่ามกลางโคลนและน้ำ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะครับ บึงน้ำ เอเวอร์เกลด เนี่ยถือว่าเป็นบึงน้ำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสหรัฐอเมริกาเลยครับ และที่สำคัญนะครับ ตรงบริเวณที่เครื่องตกเนี่ยไม่มีแสงไฟนะครับ ไม่มีทางเข้า และที่สำคัญไม่มีบ้านเรือนใกล้เคียงเลย ผู้โดยสารบางคนในเที่ยวบินนี้นะครับเสียชีวิตทันที บางคนเท่านั้นนะครับที่สามารถรอดชีวิตมาได้ แต่ก็ติดอยู่ในซากเครื่องนานหลายชั่วโมง ก่อนที่ทีมกู้ภัยจะมาถึง ยอดผู้เสียชีวิตรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหนึ่ง คน รวมถึงนักบิน ผู้ช่วยและวิศวกร Don Repo ด้วย ส่วนกัปตัน Bob Loft นะครับ เสียชีวิตทันทีในห้องนักบิน จากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ นอกจากจะกลายเป็นบทเรียนด้านความปลอดภัยของวิศวกรรมการบินแล้วนะครับ มันยังกลายเป็นต้นกำเนิดของเรื่องเล่าที่น่าขนลุกที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน โดยว่ากันว่าบางคนในเครื่องบินลำนี้ยังกลับมาทำงานต่อ แม้จะไม่มีร่างอยู่แล้วก็ตาม สิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นหลังเหตุการณ์นี้ หลังจากโศกนาฏกรรม Flight สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ Eastern Airlines เนี่ยได้ทำการกู้ชิ้นส่วนที่ยังใช้ได้จากซากเครื่องบิน เพื่อนำกลับมาใช้ในเครื่องบินลำอื่น ทั้งนี้นะครับเพื่อทำการลดต้นทุนเช่น ระบบประตูนะครับ เตาอุ่นอาหาร ชิ้นส่วนของห้องครัว และระบบอิเล็กทรอนิกส์บางอย่าง การใช้ชิ้นส่วนเครื่องบินที่เกิดอุบัติเหตุนั้นเป็นเรื่องปกติของสายการบินในเวลานั้นนะครับ แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าอะไรบางอย่างนะครับจะติดมาด้วย ไม่นานหลังจากชิ้นส่วนเหล่านั้นถูกติดตั้ง ลูกเรือและผู้โดยสารของเครื่องบินลำใหม่หลายลำ เริ่มมีรายงานว่าพวกเขาเนี่ยได้เห็นนะครับมีบางอย่าง หรือได้สัมผัสกับสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นบนเครื่องบิน มีรายงานจากลูกเรือบางคนนะครับ บอกว่าพวกเขาเนี่ยเห็นนักบินแก่คนหนึ่ง นั่งอยู่ในห้องนักบิน ทั้งที่เขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในรายชื่อเลย ลูกเรือคนหนึ่งนะครับ เห็นชายแปลกหน้าในห้องเก็บของ แต่พอเรียกเจ้าหน้าที่มาดู ชายคนนั้นนะครับก็กลับหายไป ที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็คือทุกคำอธิบายทุกเรื่องราวที่ลูกเรือและคนอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้ทำการอธิบายลักษณะของชายปริศนาคนนั้น และมันตรงกับลักษณะของกัปตัน Bob Loft ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วในไฟลท์ สี่ศูนย์ หนึ่ง การเจอผีของกัปตัน Bob Loft นั้น ไม่ใช่แค่คนเดียวที่เห็น แต่มีหลายคนต่างเวลากันและที่สำคัญต่างเที่ยวบินกันด้วย ที่เห็นชายคนเดิมอยู่ในเครื่องบินที่ใช้ชิ้นส่วนจากเครื่องบินลำที่ตกไป บางคนนะครับได้เห็น Don Repo วิศวกรการบินปรากฏตัวในห้องเครื่อง เขาไม่ได้พูดอะไรครับ แค่ยืนอยู่เฉยๆ มองออกไปนอกหน้าต่าง หรือในบางเหตุการณ์ก็เล่าว่าชายปริศนาในห้องเครื่องคนนี้จะพูดว่าเขาได้ทำการตรวจสอบระบบให้แล้ว ซึ่งมันแปลกมากครับ เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่ต่อมานะครับ เมื่อตรวจสอบจากภาพถ่าย ทุกคนก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวว่าชายที่พวกเขาเจอเนี่ยที่จริงแล้วก็คือ Don Repo ที่เสียไปแล้วนั่นเอง เหตุการณ์เหล่านี้นะครับไม่ได้มาจากผู้โดยสารทั่วไป แต่มาจากกัปตัน หัวหน้าลูกเรือและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดิน ซึ่งถือเป็นคนในระดับมืออาชีพ ที่ไม่ใช่พวกที่ชอบพูดลือเรื่องผีๆ บางคนเนี่ยถึงขั้นลาออกหลังจากพบเจอเหตุการณ์สยองขวัญ บางคนไม่กล้าที่จะทำงานต่อในเครื่องบินที่ใช้ชิ้นส่วนจาก ไฟลท์ สี่ศูนย์หนึ่ง เลย แน่นอนครับ บันทึกรายงานหลายฉบับถูกเก็บเป็นความลับโดย Eastern Airlines พวกเขาเนี่ยไม่เคยออกมายอมรับอย่างเป็นทางการแม้แต่นิดเดียวว่ามีเรื่องราวพวกนี้เกิดขึ้น แต่ในวงการนักการบินและลูกเรือเนี่ยช่วงนั้นนะครับทุกคนพูดถึงเรื่องนี้กันแบบเงียบๆ เหมือนเป็นความลับที่ทุกคนรู้แต่ไม่มีใครกล้าพูดดังๆนั่นเอง คำให้การจากพยานจริง ลูกเรือคนหนึ่งกำลังเตรียมอาหารในห้องครัวของเครื่องบินลำหนึ่ง ซึ่งแน่นอนครับเครื่องบินลำนี้ได้รับการติดตั้งชิ้นส่วนจากไฟลท์ สี่ศูนย์หนึ่ง ระหว่างกำลังเปิดเตานั้น เธอรู้สึกว่ามีคนมายืนข้างหลังเธอ แต่เมื่อหันไปก็ไม่พบใคร แต่เรื่องมันยังไม่จบครับ พนักงานอีกคนหนึ่งที่เดินเข้ามาในห้องครัวนะครับ ได้ถามถึงว่าชายที่ใส่ชุดวิศวกร ที่เพิ่งยืนอยู่ข้างเธอเนี่ยคือใคร พวกเขานำภาพของ Don Repo ผู้เป็นวิศวกรจากไฟลท์ สี่ศูนย์หนึ่ง มาให้ดู ทั้งสองคนยืนยันว่าชายปริศนาที่พวกเขาเห็นนั่นก็คือ Don Repo หรือชายในภาพนั่นเอง อีกเรื่องราวหนึ่งนะครับมาจากกัปตันของเที่ยวบินของ Eastern Airlines อีกลำ ซึ่งเขาได้เข้าไปตรวจเช็คห้องนักบินก่อนขึ้นเครื่องนะครับ เมื่อเขาเปิดประตูก็พบว่ามีชายแก่ในชุดนักบิน นั่งอยู่ที่เบาะซ้ายมือ ตำแหน่งกัปตัน เขายื่นมือไปทัก แต่ชายคนนั้นหายไปทันทีต่อหน้าต่อตาของเขา กัปตันคนนั้นนะครับตกใจจนหมดสติ ต้องหามลงจากเครื่องบิน และเมื่อฟื้นขึ้นมาเนี่ย เขาก็ยืนยันว่าชายคนนั้นที่เขาเห็นเนี่ย คือ Bob Loft กัปตันที่เสียชีวิตจาก Flight สี่ศูนย์หนึ่ง เหตุการณ์ต่อมาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับช่างภาคพื้น โดยช่างภาคพื้นคนหนึ่งนะครับกำลังตรวจสอบระบบไฟฟ้าของเครื่องบินที่เพิ่งจอด ขณะเปิดแผงควบคุมนั้นนะครับ เขาได้เห็นชายคนหนึ่งยืนมองอยู่เงียบๆ และที่สำคัญชายคนนี้นะครับได้ใส่ชุดช่างการบินอย่างเต็มยศ เขาจึงถามไปว่าคุณมาจากทีมไหน แต่ชายคนนั้นกลับไม่ตอบออกมาครับ เขาแค่พยักหน้าให้แล้วก็หายตัวไปต่อหน้าต่อตา เมื่อเขาเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้หัวหน้าของเขาฟังนั้น หัวหน้าของเขาจึงเอารูปถ่ายพนักงานที่เสียชีวิตให้เขาดู และเขาก็ยืนยันว่า ชายที่เขาเจอนั้นคือคนที่เสียชีวิตไปแล้ว หลังจากเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวที่เกิดขึ้นกับลูกเรือและผู้ที่เกี่ยวข้องกับ Eastern Airlines นะครับ แน่นอนบริษัทจึงสั่งให้มีการปิดเงียบเรื่องราวเรื่องนี้ทั้งหมด พวกเขาไม่ได้ยอมรับเรื่องผีอย่างเป็นทางการ แต่มีการลบรายงานภายใน และสั่งไม่ให้พนักงานพูดถึงเรื่องนี้ต่อหน้าผู้โดยสารเป็นเด็ดขาด แต่ในหมู่พนักงานการบินนะครับ เรื่องนี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นตำนานเงียบของวงการการบิน สิ่งที่น่าขนลุกมากไปกว่านั้นก็คือ ไม่มีเหตุการณ์ใดที่เกิดขึ้นในเครื่องบินลำที่ไม่ได้ใช้ชิ้นส่วนจาก Flight สี่ศูนย์หนึ่ง เลย และหลังจากสายการบินถอดอะไหล่ทั้งหมดออกนั้นนะครับ เหตุการณ์หลอนๆทั้งหมดนี้ก็หายไปเหมือนกัน